เฮ้ยเฮียรอดแล้วใช่ไหมวะเฮียแม่งเอ้ย
อ้าว
เฮ้ยพวกมึงต้องการอะไรวะไอ้สัตว์เฮียเอ้ย
ต้องการช็อปมึงว่ะ เอามาให้หน่อยดิ
เอาดาบไปแทนแล้วกัน
เฮ้ย ทำอะไรวะ
สัตว์ ตายซะ พวกกระจอกเอ้ยสัตว์เอ้ย
ไม่นะลูกพี่ เอาว่าไงวะฮังโฮ
เออ กูมีเรื่องให้ช่วยหน่อยวะเฮ้ย
ว่ามาเลยไอที
เอาก็คือว่าอยากให้เอาพวกเราอะไปฝั่งใต้บ้างนะเว้ย
อ๋อ โอเคได้เลย กี่คนล่ะ
กี่คนก็ได้ละตอนเนี้ย ช่วยกูหน่อยนะเว้ย ฝั่งใต้แม่งแย่จัด
จริงเหรอวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย พวกมันเคลื่อนไหวกันเร็วแท้
เออ กูว่าจะไปอยู่ฝั่งใต้สักพักนะ กูไปดูฝั่งใต้ก่อน
โชคดีนะเว้ยฮังโฮ
ไอ้เบิร์ดไปไหนของมันวะไปโคตรนานเลยว่ะแม่งเอ้ย
ไปซื้อยาให้กูมั้งแต่ว่าแม่งกูไม่รู้ว่าแม่งได้ยาหรือเปล่านะ
เฮ้ยพวกมึงอ่ะไปมีเรื่องกันมาอีกแล้วใช่ไหมวะ เออแล้วมึงมีปัญหาเฮียอะไรวะ
เออมันต้องเกี่ยวเหี้ยอะไรกูมึงวะไอ้สัตว์แม่งเอ้ยเหี้ย
เปล่าหรอกไอ้เฮียเอ้ยแต่ว่าพวกมึงทำตัวโคตรเฮียเลยว่ะไอ้สัส
แล้วมึงเกี่ยวเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์มึงไม่ได้ช่วยพวกกูสักหน่อยไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยแม่ง
เออเฮีย หัดรู้มากนะไอ้สัตว์ เออไอ้เฮีย ถ้าพวกมึงเดือดร้อนอะไรอย่ามาให้กูช่วยแล้วกูกระจอกเอ้ยเฮีย
เฮ้ยมึงพูดเหี้ยอะไรวะ
มันกับเองมันผิดกฎโรงเรียนนะเว้ยไอ้สัตว์
แล้วไงใครแคร์วะไอ้สัตว์
มึงต้องโดนสั่งสอนสักหน่อยวะไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์มึงทำอะไรเพื่อนกูวะ
เฮ้ยมันตีกันเองทำไมวะสัตว์เอ้ย
เออใช่แม่งโคตรโง่เลยว่ะไอ้สัตว์เอ้ยฮ่าฮ่า
เออไปกันดีกว่าแม่งโคตรโง่เลยว่ะไอ้สัตว์เอ้ยมึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์กูจะลากมึงไปกระทืบเดี๋ยวนี้แหละไอ้สัตว์
เออมึงทำอะไรเพื่อนกูวะ
เออสัตว์เอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะไอ้สัตว์เอ้ยแม่ง
เออไปไกลซะไอ้กระจอกเอ้ยเหี้ยเอ้ยไกลว่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะไอ้สัตว์
ก็ไอ้เหี้ยประธานหน้าโง่ดิวะไอ้สัตว์ สัตว์เอ้ยขอโทษนะเพื่อนที่กูมาไม่ทันแม่งเอ้ย
เอาไปตีกันเองแล้วเหรอวะไอ้สัตว์เอ้ยแม่ง
เออเหี้ยไม่ตีกันเองแล้วเหรอไอ้ควายงูไก่อะเลยเลย
ไอ้สัตว์มึงกล้าล้อเลียนกูเหรอวะ เพื่อนเล่นมึงเหรอ
เฮ้ยไอ้สัตว์มึงทำอะไรเพื่อนกูวะ
ไอ้สัตว์เอ้ยมึงเจอกูแน่เขาหน้า
ไอ้สัตว์ นี่แน่ ไอ้เพื่อนเหี้ยมึงกล้าต่อยกูเหรอวะไอ้สัตว์
กูต่อยมึงตอนไหนวะไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์ บอกกูไม่ได้ฟันไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
โอ้ยกูพอแล้วกูยอมแล้ว
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแม่ง
ไอ้ล้อมมันมาซื้อยาเองไม่เป็นหรือไงวะไอ้สัตว์เอ้ย เออไม่เป็นไรหรอกซื้อให้มันหน่อยแล้วกันมันไม่สบายอยู่เนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยสัตว์หยุดดิ
เอาไม่ตีกันต่อแล้วเหรอวะ ไอ้เหี้ยสนุกดี
เฮ้ยมึงกล้าล้อเลียนกูเหรอวะไอ้สัตว์ อย่างนี้ต้องมาเจอกันหน่อยแล้ววะไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยมาเลยเว้ยไอ้เหี้ย สัตว์แม่งเอ้ย
อ้าวพวกมึงต่อยกันเองกูไม่รู้นะเว้ยไอ้สัตว์แม่งเหี้ยไอ้ควายต่อยกันเอง
อ้าวมึงพูดงี้ก็สวยดิไอ้สัตว์มึงโดนกูต่อยแน่
มาดิเหี้ย
จะสู้อะไรก็ได้แต่ว่าผมคงไม่สู้เธอยอมให้เธอทุกอย่างก็ได้ก็คนอย่างผมมันแพ้รักอะฮะ Baby, what you want? Hurry up, hurry up. Baby, what you want? Hurry up, hurry up. Baby, what you want? Hurry up, hurry up. Baby, what you want? Hurry up. Baby, what you want? Hurry up.